ดนะเวลามืดแล้วเขาเขามืดปุ๊บปั๊บปั๊บพูดถึงจะเป็นหน้าร้อนนะป่านนี้แดดแดดแดดยังจ้าอยู่นะพูดถึงหน้าร้อนนะแดดยังจ้าอยู่นะ เพราะว่าอย่างถ้าจะมืดจริงถ้าจะมืดจริงๆหน้าร้อนมันจะประมาณเท่าไหร่ ทุ่มอ่ะหกโมงครึ่งมันนะ นะเก็บทุ่มอ่ะนะครับโอ้นี่อะไรเพิ่งจะห้าโมงกว่าเอง หกโมงแล้วเพิ่งจะหกโมงเองเนาะ น้องปิดร้านก่อนค่ะนะครับผมเนาะเจ้าพี่อ่อนนะครับผมเนาะ ครับพี่ครับพี่ครับพี่นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณน้องตู่จ้าครับผมนะฮะขอบคุณ อ่าพี่ออนด้วยจ้าขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณมากครับที่มาสร้างเข้ามาสร้างสีสันให้เนาะขอบคุณมากครับนะขอบคุณมากครับ นะฮะ ท้องฟ้าหน้าหนาวนะท้องฟ้าหน้าหนาวดูดิ เอาละคืนนี้ นะฮะ นี่ท้องฟ้าสีครามนะท้องฟ้าสีคราม พี่ท้องฟ้าพี่ท้องฟ้าแคปพี่แคปหน้าจอยทีนะท้องฟ้าเนี่ย สวยงามสวยงาม นะครับนะ สวยงามสวยงามเนาะสวยงามผมว่าสวยนะครับเนี่ย แคปหน้าจอได้นะจ๊ะแคปหน้าจอไว้ก่อนเด้อนะครับนะครับ สวยนะสวยนะ นะครับสวยสวยนะครับสวย ครับคือทางนี้ทางกรุงอ่าทางกรุงเทพแหละแถวระยองนะแถวระยอง เส้นระยองชลบุรีระยองนะครับผมเนาะนะครับนะฮะระยองชลบุรีนั่นแหละนะครับ กรุงเทพนั่นแหละนะครับผมเนาะ สวยสวยนะครับ แต่ละวันนะแต่ละวันก้อนเมฆไม่เหมือนกันแต่อันนี้ก็รู้สึกว่าพอมองในพอมองในจอโทรศัพท์แล้วก็ถือว่าสวยเนาะครับนะบรรยากาศก้อนเมฆหน้าหนาวนะครับก้อนเมฆหน้าหนาวเนาะ นะครับ อันนี้มีดาวด้วยอันนี้มีดาวนะมีดาวมีดาวผมขอบคุณมากครับพี่ออนขอบคุณมากมาสร้างสีสันให้เนาะขอบคุณมากครับพี่จ๋า ขอบคุณมากครับพี่ออนขอบคุณมากครับนะครับ หน้าหนาวดูแลสุขภาพด้วยเด้อพี่ออนเด้อนะดูแลสุขภาพด้วยจ้านะครับ นะครับหน้าหนาวดูแลสุขภาพด้วยจ้านะครับ อันนี้ก็เป็นมีดาวมีดาวอยู่ดวงดวงนะนะมีดาวอยู่ดึงดวงเองนะครับนะดาวเพิ่งจะขึ้นเอง ต้องรอมืดๆคนนี้นะอ่าท้องฟ้าก็จะมีแต่ดาวนะมีแต่ดาวแต่แต่ว่ามีความเย็นด้วยนะเนาะ นะขอบคุณนะขอบคุณพี่ออนจ้าขอบคุณพี่ออนมากๆครับนะฮะดูแลสุขภาพด้วยเด้อพี่ออนนะครับดูแลสุขภาพด้วยจ้านะครับ แล้วก็คุณตู่ด้วยนะคุณตู่ด้วย สุขภาพด้วยนะเออนะดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อนะครับ จะมองจะมองหาฟ้าสีสวยๆนะไม่ใช่อะไร มองของจริงกับมองในโทรศัพท์นะฮะมันมันมันจะแตกต่างกันนิดนึงนะแต่ แต่ว่าความสวยนะแต่ว่าความสวยนะพอเรามองในโทรศัพท์มันจะสวยกว่า มันก็จะสวยกว่านั่นเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องนับตังน้องนับ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าน้องนับตัง แถวบ้านหนาวยังแถวบ้านหนาวยังน้องนับตัง แถวบ้านหนาวยัง แถวบ้านหนาวยังน้องนับตังแถวบ้านแถวบ้านหนาวยัง พี่ยุพิน พี่ยุพินคลาจากน้องนับตังจ๋านะครับผมเนาะ หนาวหนาวแล้วจ้าอ๋อหนาวแล้วใช่ปะอ๋อดีแล้วดีแล้วนะ เพราะว่าแถวแถวแถวนั้นแถวนั้นจะได้อ่า จะได้สัมผัสความเย็นมากกว่าอ่าความเย็น ก่อนใครอยู่แล้วล่ะแถวนั้น นะครับ อ่าแคปแคปหน้าจอไว้หน่อยเด้อแคปหน้าจอไว้หน่อยนะครับ ขออ่า อืม ขอความอบอุ่นขอความอบอุ่น <laughs> ดูแลสุขภาพด้วยนะคะจะมีจะผินจ๋านะครับผมเนาะ นะครับ อ่าขาดขาดความอบอุ่นอือหือขาดความอบอุ่นซะด้วยนะมีการขาดขาดความอบอุ่นซะด้วย นะครับ อ่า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 มีเครื่องบิน